แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา สุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้า
โรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ เป็นโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นที่อวัยวะที่เราเรียกว่าปากมดลูกค่ะ ซึ่งตำแหน่งของปากมดลูกเองนะคะ จะชี้ให้ดูในภาพนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ลึกเข้าไปจากช่องคลอดนะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนจากช่องคลอดเข้าไปจะเป็นตำแหน่งของปากมดลูกนะคะ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่เป็นช่วงต่อของช่องคลอดกับตัวมดลูกค่ะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของปากมดลูกเองนะคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกของร่างกายเลยค่ะ ปากมดลูกนะคะ ก็จะเป็นโรคมะเร็งที่พบมากที่สุดในมะเร็งทางนรีเวชวิทยานะคะ สถิติในแต่ละปีค่ะ เราพบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน รายต่อปีค่ะ และพบว่าอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน รายต่อปี นั่นหมายความว่ามีสตรีที่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกแล้วเสียชีวิตเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งในแต่ละปีเลยค่ะ ค่ะ สาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสที่เราเรียกว่า เอช พี วี ค่ะ มาจาก Human Papilloma Virus นะคะ ไม่ใช่ เอช ไอ วี นะคะ เอช พี วี เองในปัจจุบันเราพบว่ามีมากกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งไวรัสดังกล่าวนะคะ สามารถติดต่อจากคนสู่คนเนี่ยได้โดยการสัมผัสค่ะ เชื้อ เอช พี วี เองในปัจจุบันที่ส่งผลต่อการติดเชื้อในบริเวณของรอบๆช่องคลอดทวารหนักเองนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สี่สิบ กว่าสายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งค่ะ แต่จะมี สอง สายพันธุ์หลักนะคะ ที่จะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่สายพันธุ์ที่ สิบหก และสายพันธุ์ที่ สิบแปด ค่ะ ค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ หลักๆก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้สตรีท่านหนึ่งติด เอช พี วี ได้มากขึ้น แล้วก็ได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ อันที่หนึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ กลุ่มดังกล่าวก็จะมีโอกาสที่จะสัมผัสกับเชื้อ เอช พี วี เนี่ยในช่วงอายุที่ยาวมากขึ้น อันที่สองก็คือมีคู่นอนหลายคนค่ะ ก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อหลายๆชนิด หรือแม้แต่กระทั่งเชื้อชนิดเดียวกันในปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มสตรีที่ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดต่อเนื่องยาวนานเกิน ห้า ปีขึ้นไปพบว่ามีสถิติที่จะเพิ่มโอกาสการกลายเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ เนื่องมาจากว่าการทานยาคุมในเวลานานๆต่อเนื่องกันนะคะ จะมีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวโดยตรง ก็จะส่งผลทำให้เม็ดเลือดขาวที่จำเป็นที่จะต้องกำจัดเชื้อออกไปจากร่างกายเนี่ยทำงานได้น้อยลง การสูบบุหรี่ เนื่องจากสารพิษที่อยู่ในบุหรี่เองค่ะ ส่งผลต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว กลุ่มดังกล่าวก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยกำจัดเชื้อ เอช พี วี ออกไปจากร่างกายไม่ได้นอกจากนี้ในสตรีที่มีภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำ อย่างเช่น สตรีที่เป็นโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี สตรีที่ทานยาสเตียรอยด์ต่อเนื่องกันนานๆนะคะ กลุ่มดังกล่าวจะกดภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ ร่างกายก็จะไม่สามารถกำจัดเชื้อ เอช พี วี ออกไปจากร่างกายได้เช่นกัน นอกจากนี้ในคนที่มีประวัติโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาก่อน เนื่องมาจาก เอช พี วี ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นก็จะติดมาร่วมกับโรคอื่นๆได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกกามโรคหนองในแท้หนองในเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นในคนที่มีประวัติโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาก่อน ไม่ว่าทั้งคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับเราเองเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกด้วย นอกจากนี้สตรีที่แต่งงานกับคุณผู้ชายที่มีประวัติเป็นโรคมะเร็งในองคชาตมาก่อน หรือแม้แต่กระทั่งคุณผู้ชายที่มีประวัติภรรยาคนก่อนเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อ เอช พี วี และจะทำให้คุณผู้หญิงที่แต่งงานภายหลังก็มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงที่จะกลายเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกในอนาคตได้ค่ะ ค่ะอาการของโรคมะเร็งปากมดลูกที่ผู้ป่วยจะมาพบแพทย์บ่อยที่สุดอันดับหนึ่งคือเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดประจำเดือนมามากขึ้นมานานขึ้น หรือมาไม่เป็นรอบประจำเดือน ประจำเดือนหมดไปแล้วมีเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างกลางรอบ หรือบางรายมีเลือดออกตลอดทั้งเดือน เป็นอาการหลักที่พบมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ ในกรณีสตรีที่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลาม หรือมีการกระจายของตัวโรคไปแล้วนะคะ ในกรณีที่โรคเนี่ยกระจายไปในกระเพาะปัสสาวะ สตรีบางรายก็จะมาในเรื่องของมีเลือดออกปนมากับปัสสาวะ หรือปัสสาวะเป็นเลือดเลย กรณีที่โรคมะเร็งกระจายไปที่ลำไส้ใหญ่ซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวปากมดลูกเองนะคะ ก็จะทำให้มีการถ่ายเป็นเลือดได้ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนมีการกระจายไปในตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองที่คอก็อาจจะคำก้อนได้ผิดปกติในตำแหน่งคอหรือใกล้ๆไหปลาร้าถ้ามีการกระจายไปที่ปอด คนไข้ก็จะมีเรื่องของไอเป็นเลือดได้ มีการหอบเหนื่อยได้ หรือแม้แต่กระทั่งกระจายไปที่กระดูกสันหลังก็จะมาในเรื่องของปวดกระดูกปวดรุนแรง หรือมีความผิดปกติของตัวโครงสร้างของกระดูกเอง มีภาวะกระดูกซ้นกระดูกแตกกระดูกหักก่อนวัยอันควร ล้วนแล้วแต่เป็นอาการของโรคมะเร็งปากมดลูกที่คนไข้จะมาเจอหมอได้ค่ะ มะเร็งปากมดลูกแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด สี่ ระยะค่ะ โดยที่ระยะที่หนึ่งก็คือว่าตัวรอยโรคของมะเร็งอะค่ะ อยู่ในตำแหน่งของปากมดลูกเท่านั้น ในระยะที่สองค่ะตัวมะเร็งเนี่ยกระจายออกไปทางด้านข้างของอุ้งเชิงกรานนะคะ ระยะที่สามกับระยะที่สี่เราถือว่าเป็นระยะลุกลาม ก็จะมีการกระจายอาจจะไปในส่วนของกินท่อไตหรือทำให้เบียดท่อไต คนไข้ก็จะมีปัญหาเรื่องของปัสสาวะไม่ออก หรือบางคนปัสสาวะเป็นเลือด ระยะที่สี่ก็คือมีการกระจายไปอวัยวะอื่นๆ อย่างเช่นไปที่กระเพาะปัสสาวะ มีเลือดออกในทางเดินปัสสาวะ หรือแม้แต่กระทั่งกระจายไปที่ปอด หรือไปที่สมอง อันนี้ก็จะถือว่าเป็นระยะสุดท้ายของโรคค่ะ การป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันมี สาม วิธีการหลักด้วยกันค่ะ อันที่หนึ่งคือการป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ เอช พี วี เลยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าการป้องกันแบบปฐมภูมิ นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องลดความเสี่ยงที่จะทำให้เราติดเชื้อ เอช พี วี อย่างเช่น เลี่ยงการมีคู่นอนหลายคน เลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย รวมไปจนถึงการได้รับวัคซีน เอช พี วี หรือวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกที่เรารู้จักกันดีค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นวัคซีน เอช พี วี แบบ สอง สายพันธุ์ อันที่สองแบบ สี่ สายพันธุ์ และอันที่สามแบบ เก้า สายพันธุ์ค่ะ การผลิตวัคซีนเองนะคะ เราจะใช้กระบวนการการที่นำเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคนำส่วนของ ดี เอ็น เอ ของเชื้อออกไป เหลือแต่ส่วนของเปลือกด้านนอกนะคะ มากระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ อย่างที่บอกว่าสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกหลักๆ เกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี ชนิดที่ สิบหก และ สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นวัคซีน สอง สายพันธุ์จะประกอบไปด้วยเปลือกของเชื้อไวรัส เอช พี วี ชนิดที่ สิบหก และ สิบแปด ค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการฉีด สอง สายพันธุ์คือป้องกันโรคมะเร็งเป็นหลัก อันที่สองก็คือป้องกันหลังจากเราติดเชื้อแล้วไม่ให้เรากลายเป็นโรคมะเร็ง อันที่สองนี่ก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันนะคะ ก็จะมี สาม วิธีหลักด้วยกันค่ะ อันที่หนึ่งคือการตรวจหาเซลล์มะเร็งปากมดลูก หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าแป๊บสเมียร์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการตรวจเซลล์แบบอิงของเหลวที่เราเรียกว่า ThinPrep ก็ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นการตรวจเซลล์ อันที่สองคือตรวจหาไวรัสเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าสาเหตุหลักของโรคมะเร็งคือการติดเชื้อไวรัส ถ้าเราตรวจไม่พบการติดเชื้อไวรัส โอกาสที่สตรีท่านนั้นจะเป็นโรคมะเร็งในช่วง สามถึงห้า ปีก็จะค่อนข้างน้อย อันที่สามค่ะ คือการตรวจส่องปากมดลูกโดยการย้อมน้ำยาพิเศษ วิธีการที่สามเองอาจจะพบเจอได้น้อย แล้วก็ไม่ได้ค่อยนิยมทำในประเทศไทยนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทั้งสามวิธีค่ะ ที่แนะนำในปัจจุบันของคนไทยเองก็จะเป็นเรื่องของการตรวจเซลล์วิทยา แล้วก็การตรวจหาไวรัสก่อมะเร็งค่ะ การป้องกันที่สามหรือที่เราเรียกว่าการป้องกันตติยภูมิ หมายความว่าเมื่อเราเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกแล้ว เราทำการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ สำหรับการรักษาโรคมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันเองเราจะต้องประเมินตามระยะของโรคเป็นหลักอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือประเมินตามโรคร่วมของคนไข้ค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นระยะที่หนึ่งการรักษาหลักนะคะ จะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดค่ะ จะเป็นการตัดมดลูกนะคะ แล้วก็ตัดต่อมน้ำเหลืองในอุ้งเชิงกรานนะคะ ไปจนถึงเนื้อเยื่อด้านข้างของมดลูกด้วย แต่ในสตรีที่ยังมีความต้องการในการมีบุตรอยู่ แล้วเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกระยะที่หนึ่ง ขนาดของก้อนมะเร็งน้อย ไม่มีการกระจายไปในตำแหน่งอื่น อาจจะเป็นการผ่าตัดแบบอนุรักษ์ หมายความว่าตัดเฉพาะตำแหน่งที่มีความผิดปกติ แล้วก็ตัดเนื้อเยื่อด้านข้างออก เอาส่วนของช่องคลอดไปต่อกับส่วนของมดลูกนะคะ แล้วก็สามารถตั้งครรภ์ได้ อันที่สองคือในกรณีที่มีการกระจายหรือมีการลุกลามของตัวมะเร็งออกไปนอกมดลูกแล้ว การรักษาหลักจะเป็นการคู่กันของในเรื่องของการใช้รังสีรักษา ร่วมกับยาเคมีบำบัดค่ะ โดยที่พบว่าในสตรีที่เป็นระยะเริ่มลุกลามนะคะ ระยะที่สองหรือระยะที่สาม เมื่อทำการรักษาด้วยการฉายแสงร่วมกับยาเคมีบำบัดแล้วก็ยังมีโอกาสหายขาดได้ค่ะ แต่ในกรณีที่มะเร็งลุกลามเป็นระยะที่สี่หรือระยะสุดท้ายของโรคแล้ว การรักษาหลักจะเป็นในเรื่องของการประคับประคองอาการมากกว่า โอกาสการหายก็จะน้อยลงค่ะ